สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันวันนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่น่ายินดีมากๆของหมอลำเสียงวิหคสำหรับหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีการเดินสายออกงานนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็จะในโซนของภาคอีสานนะคะแล้วครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการไปออกงานนะคะสำหรับการออนทัวร์กรุงเทพมหานครหลายๆคนก็ต่างมีการลุ้นว่าคนดูเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็คนดูเนี่ยจะเยอะแค่ไหนเพราะว่าที่ผ่านมานะคะในโซนของภาคอีสานเนี่ยนะคะที่ไปในหลายๆจังหวัดเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าคนดูเนี่ยนะคะแน่นหน้าเวทีตลอดเลยนะคะในโซนของภาคอีสานก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยต่างลุ้นกันนะคะสำหรับครั้งนี้ว่าแฟนๆชาวกรุงเทพเนี่ยนะคะจะเป็นยังไงบ้างนั่นเองก็ต้องมารอลุ้นนะคะสำหรับงานในครั้งนี้แฟนๆหลายๆคนก็ต่างมีการติดตามกันแต่ว่าแฟนๆชาวอีสานเนี่ยนะคะก็ไม่ต้องเสียใจเลยที่ครั้งนี้เนี่ยนะคะหมอลำเสียงวิหคก็มีการไปออนทัวร์ที่กรุงเทพนะคะเพราะว่าสามารถรับชมผ่านไลฟ์สดกลุ่มปิดได้นั่นเองเพราะว่าแต่ละครั้งนะคะที่เราเนี่ยเห็นหมอลำเสียงวิหคเนี่ยมีการไปทำการแสดงในจังหวัดต่างๆนะคะแล้วก็ในหลายๆจังหวัดเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะคะว่ามีการขายบัตรไลฟ์สดนะคะให้ชมเนี่ยกันอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วแต่ละไลฟ์เนี่ยนะคะแฟนๆเนี่ยก็เข้าไปรับชมในไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ยเยอะเหมือนกันนั่นเองโดยในครั้งนี้นะคะทางแฟนเพจของหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็ได้มีการออกมาอัปเดตนะคะเกี่ยวกับบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดในครั้งนี้โดยทางแฟนเพจของหมอลำเสียงวิหคนะคะก็ได้มีการโพสต์นะคะว่าหน้างานเจอกันกินซ่ารังสิตวันนี้มีกลุ่มปิดนะครับเสียงวิหคออนทัวร์กทมบินตามเสียงวิหคแปดคอนเสิร์ตหมอลำเต็มวงชมเต็มอิ่มรวมสองวันวันที่ หกถึงเจ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้ากลุ่มคลิกประมาณนี้นะคะแล้วก็มีลิงก์ให้แฟนๆเนี่ยสามารถคลิกนะคะเข้าไปซื้อบัตรกันได้โดยบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็อยู่ในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนั่นเองนะคะแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ต่างรอติดตามกันมากๆก็ถือได้ว่าคุ้มค่าเหมือนกันนะคะในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะแล้วก็ยังได้รับชมแบบจุใจสองวันเลยนั่นเองนะคะก็คือตั้งแต่วันที่หกแล้วก็วันที่เจ็ดนั่นเองนะคะสำหรับวันที่หกนะคะก็อย่างที่เราบอกไปว่าอยู่ที่ลานจอดรถกินซ่ารังสิตนะคะอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีส่วนวันที่เจ็ดเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่หน้าวัดอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะคะแฟนๆหลายๆคนเนี่ยนะคะก็สามารถไปรอติดตามนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหคกันได้ทั้งแฟนๆที่จะไปรับชมที่หน้างานนั่นเองนะคะทั้งสองงานเลยรวมทั้งออนทัวร์กทมที่จะมีถึงสามวันเลยนะคะก่อนกลับสู่ภาคอีสานนั่นเอง รวมทั้งแฟนๆชาวอีสานนะคะที่คิดถึงนั่นเองนะคะก็สามารถแบบว่าซื้อบัตรเข้าไปรับชมกลุ่มปิดกันได้ก็สามารถแบบว่าไปชมกันได้นะคะว่าแบบบรรยากาศเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะแต่ก็ถือได้ว่าเป็นบรรยากาศแห่งความสนุกนะคะเพราะว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็คือจัดเต็มโชว์ยิ่งใหญ่อลังการเนี่ยให้เราเนี่ยได้รับชมกันอย่างแน่นอนแล้วแต่ละโชว์เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าปังแล้วก็ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเรียกได้ว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะก็ได้รับคำชมเนี่ยเยอะเหมือนกันครั้งนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะที่เราเนี่ยจะได้เห็นหมอลำเสียงวิหคนะคะไปแสดงโชว์ที่กรุงเทพนั่นเองนะคะก็สามารถมารอติดตามกันได้ทั้งในรูปแบบของไลฟ์สดกลุ่มปิดเองนะคะแล้วก็รูปแบบของหน้าเวทีรับรองว่าครั้งนี้ก็น่าตื่นเต้นไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะและนี่ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่เราได้เอามาอัปเดตกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ